หน้าหลักของผู้ประสานหน่วยงาน เมื่อเข้าใช้งานระบบแล้ว ในหน้าหลักของผู้ประสานหน่วยงาน จะประกอบด้วย สถานะข้อเสนอการวิจัยในหน่วยงาน ความคืบหน้าของโครงการ Ongoing Monitoring ผู้ใช้งานระบบที่ได้รับสิทธิระดับผู้ประสานหน่วยงาน และผู้ประสานหน่วยงานระดับคณะกอง สถาบัน สำนัก ฟังก์ชันการใช้งานในระบบจะมีความใกล้เคียงกัน โดยมีสิทธิการใช้งานดังนี้ หน้าแรก หน่วยงานของท่าน ข้อเสนอการวิจัย จะมีการใช้งานเหมือนกับนักวิจัย การจัดการงานวิจัย จะประกอบไปด้วย งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย การตรวจสอบข้อเสนอโครงการ การจัดลำดับความสำคัญของข้อเสนอการวิจัย ผลการประเมิน แบบวหก เปลี่ยนชุดโครงการหรือโครงการย่อย จัดการข้อเสนอทุนหน่วยงาน หัวข้อระบบรายงาน โครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการ จะประกอบด้วย การจัดการโครงการ เครื่องมือช่วยเหลือ รายงาน ongoing การตรวจสอบการติดค้างของโครงการ โครงการวิจัยเสร็จสิ้นจะประกอบไปด้วย การจัดการโครงการ รายงาน การใช้งานระบบ ระบบการค้นหา จัดการทุนวิจัย ทุนวิจัย เว็บบอร์ด และคำถามที่พบบ่อย